คุณชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้มีการเสนอให้แปดพรรคร่วมรัฐบาล แก้รัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองค่ะปิดสวิตช์สวเลือกนายกคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาได้เปิดเผยนะคะว่าการประชุมร่วมของรัฐสภาเพื่อพิจารณาเลือกผู้สมควรรับตำแหน่งนายกครั้งต่อไปเนี่ยจะมีขึ้นตามกำหนดเดิมที่เคยนัดหมายกันเอาไว้ ก็คือวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ แต่ประธานรัฐสภายังปฏิเสธให้ความเห็นว่าจะสามารถเสนอชื่อคุณพิธาเป็นบุคคลผู้สมควรรับตำแหน่งนายกเป็นครั้งที่สองได้หรือไม่ คุณหมอชลน่านศรีแก้วเปิดเผยถึงทิศทางของแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ภายหลังจากที่เสนอชื่อคุณพิธาแล้วไม่ผ่านเกณฑ์ความเห็นชอบ พรรคเพื่อไทยอาจจะขอหารือกับพรรคก้าวไกลนอกรอบ โดยเฉพาะแนวทางการโหวตรอบสอง หากทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมผลลัพธ์ก็คงออกมาไม่ต่างกัน พรรคเพื่อไทยเองก็จำเป็นต้องแสดงท่าทีไม่อาจปล่อยให้โหวตกันไปเหมือนเดิมต้องพิจารณาถึงการเสนอแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยบ้าง หรืออาจจะต้องพิจารณาไปถึงเรื่องการแยกออกจากกัน แต่ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นิดหนึ่งที่ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีที่ได้เริ่มมีการลงมติเห็นชอบไม่เห็นชอบงดออกเสียงกันเนี่ยนะคะ โดยมติในที่ประชุมคุณพิธาไม่สามารถที่จะฝ่าด่านสวและสสในรอบแรกได้นะคะ แหมเอาจริงๆควรจะเป็นสวมากกว่านะเพราะว่าถ้าเอาเสียงของสสอย่างเดียวเนี่ยคุณพิธาได้เป็นนายกไปแล้วนะคะแต่ด้วยความที่ต้องโหวตร่วมกันสองสภานะก็คือไม่สามารถที่จะฝ่าด่านสวไปได้นั่นเอง ผู้ลงคะแนนเสียงเมื่อวานนี้มีทั้งหมดหกร้อยเจ็ดสิบหกเสียงจากเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเสียงนะคะ เออก็คือจริงๆเนี่ยต้องเจ็ดร้อยห้าสิบนะคือมีสสห้าร้อยสวสองร้อยห้าสิบทีนี้เมื่อวันก่อนนะคะคุณเรนูที่เป็นสวเนี่ยลาออกไป ก็เลยทำให้ตัวเลขของสวอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าคนทำให้ตัวเลขของสองสภาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบแต่ทีนี้เมื่อวานเนี้ยก็มีสวหลายคนที่ทั้งลาและไม่ลาแต่ก็ไม่มานะคะก็เลยทำให้ตัวเลขของเมื่อวานนี้อยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบหกเสียง โดย คุณพิธาได้รับเสียงคะแนนโหวตเห็นชอบเนี่ยนะคะ สามร้อยยี่สิบสี่ นะ ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง และงดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งถือว่าน้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะคะ เออ ตัวเลขน่าสนใจนะคะคุณผู้ชม คือถ้าเอา ถ้าเราเอา ตัวเลขของ แปด พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย คือ สามหนึ่งสอง เนาะ ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ถึง สามหนึ่งสอง ด้วย หากประธานออกไปก็จะเหลือ สามหนึ่งหนึ่ง แต่กลายเป็นว่ามีคะแนนโหวตให้คุณพิธาเนี่ยเกินเสียงของ แปด พรรคร่วมที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลกันอยู่ ในขณะที่ เสียงอีกขั้วหนึ่งเนี่ย หนึ่งแปดแปด แต่ก็จะเห็นว่าไม่อยู่ไม่ครบ หนึ่งแปดแปด ได้มา หนึ่งแปดสอง อ่า ก็น่าสนใจอยู่นะคะ ทีนี้ คำถามก็คือเมื่อคะแนนออกมาเป็นแบบนี้แล้วยังไงต่อ เมื่อเช้าเนี่ยคุณชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล ได้มีการเสนอให้ แปด พรรคร่วมรัฐบาลแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ค่ะคุณผู้ชมทุกๆคน ปิดสวิตช์สวเลือกนายก โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ โดยได้มีการเปิดเผยนะคะว่าสวเนี่ยมีธงแหละ ว่าจะไม่ให้พิธาเป็นนายกอ่ะ ถึงถอย หนึ่งหนึ่งสอง อ่ะก็ไม่เลือก โดยยืนยันว่ามีกลุ่มอำนาจเก่าและกลุ่มทุนใหญ่ อ่า สั่งการเลยจ้า เพราะหวังเปลี่ยนขั้วรัฐบาล อ่า แปลว่ากระแสข่าวที่ว่ามีการแจกกล้วยเสนอผลประโยชน์เสนอนู่นนี่นั่น เพื่อแลกกับการไม่โหวตให้คุณพิธาเนี่ย ก็มีเขาว่าอาจจะเป็นความจริงอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ทีนี้ทางด้านของคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรได้เปิดเผยนะคะว่าการประชุมร่วมของรัฐสภาเพื่อพิจารณาเลือกผู้สมควรรับตำแหน่งนายกครั้งต่อไปเนี่ยจะมีขึ้นตามกำหนดเดิมที่เคยนัดหมายกันเอาไว้ ก็คือวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ แต่ประธานรัฐสภายังปฏิเสธให้ความเห็นว่าจะสามารถเสนอชื่อคุณพิธาเป็นบุคคลผู้สมควรรับตำแหน่งนายกเป็นครั้งที่สองได้หรือไม่ หลังจากที่ประชุมเนี่ยมีมติไม่เห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งไปแล้วเมื่อวานนี้ โดยอาจารย์วันนอร์บอกว่าผมยังให้ความเห็นไม่ได้ ต้องแล้วแต่ที่ประชุม เราต้องมีความเป็นกลาง เนื่องจากมีความเห็นทั้งสองฝ่าย จึงต้องดูข้อบังคับและรัฐธรรมนูญ รวมถึงความเห็นของที่ประชุม ในขณะที่ทางคุณหมอชลน่านศรีแก้ว สสน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยกับรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ถึงทิศทางของ แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ภายหลังจากที่เสนอชื่อคุณพิธาแล้วไม่ผ่านเกณฑ์ความเห็นชอบ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงของรัฐสภานะคะว่า แปด พรรคร่วมเนี่ย คงต้องหารือกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามีข้อผิดพลาดใด สิ่งไหนสามารถช่วยเหลือเพิ่มเติมเพื่อให้เสียงไปถึงเกณฑ์ โดยเฉพาะสองพรรคหลักก็คือก้าวไกลและเพื่อไทย คุณหมอยอมรับนะคะว่าก่อนหน้านี้ มันมีสัญญาณดีอยู่นะในการประสานงานกับสภาสูงเนี่ย แต่ว่าช่วงสองวันก่อนโหวตค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน เมื่อผลออกมาเช่นนี้ คุณพิธาเนี่ยได้รับเสียงเห็นชอบ สามร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งยังขาดอยู่ถึง ห้าสิบสอง เสียง อืม พรรคเพื่อไทยอาจจะขอหารือกับพรรคก้าวไกลนอกรอบ โดยเฉพาะแนวทางการโหวตรอบสอง หากทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิม ผลลัพธ์ก็คงออกมาไม่ต่างกัน พรรคเพื่อไทยเองก็จำเป็นต้องแสดงท่าที ไม่อาจปล่อยให้โหวตกันไปเหมือนเดิม ต้องพิจารณาถึงการเสนอแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยบ้าง หรืออาจจะต้องพิจารณาไปถึงเรื่องการแยกออกจากกัน อืม คุณ คุณผู้ชมคะ ทำไมมันแบบว่า ภาพที่เราเคยเห็นว่าแบบ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เราจะไม่แยกจากกัน ทางคุณอดิศรก็อภิปรายในสภานะคะ ว่าแบบเหมือนเป็นข้าวต้มมัด ที่แบบมีตอกมัดเราเอาไว้ อะไรแบบนี้ คือประหนึ่งว่าแบบ เออ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอางี้เอาคำพูดของคุณหมอชลน่านดีกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ทำไมในวันนี้ เพียงแค่โหวตรอบเดียวเอง ยังไม่ได้แบบอยู่ในคำใน เอ็ม โอ ยู อ่ะ ที่บอกว่าสุดความสามารถอ่ะ คือ บางคนเนี่ยเขาถึงขั้นว่าก็รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดสักหน่อยว่าจะต้องกี่ครั้ง แล้วก็โหวตกันไปเรื่อยๆอ่ะจนอำนาจสวหมดโหวตเรื่องนายกก็ยังได้ แต่เอาแบบตรงกลางอ่ะอันนั้นมันอาจจะแบบไปอีกทางหนึ่งเกินนะคะ เอามาตรงกลางก็เออ การโหวตกันสักสามครั้ง อ่า อันเนี้ยก็ยังพอ พอเข้าใจได้ ว่าแบบเฮ้ยเราทำเต็มที่แล้วนะ มันมันไม่ควรจะเกินสามแล้วแหละอะไรแบบนี้ แต่นี่คือเพิ่งครั้งเดียวเองนะคะ แต่ก็คือดูแบบ ดูอยากจะสลัดยังไงก็ไม่รู้แล้วว่ะ แบบ ผลลัพธ์ก็คงออกมาไม่ไม่ต่างกัน พรรคเพื่อไทยเองก็จำเป็นต้องแสดงท่าที ไม่อาจปล่อยให้โหวตกันไปเหมือนเดิม ต้องพิจารณาถึงการเสนอแคนดิเดตของเพื่อไทยบ้าง มันบ่งบอกถึงความ รู้สึกลึกๆอยู่ข้างในเนาะ ว่าแบบเออเนี่ยรอเวลานี้แหละ จะได้ถึงตาฉันบ้าง ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ คือประชาชนเขารู้ว่าอันดับหนึ่งไม่ได้มันก็ต้องอันดับสองอยู่แล้วคือยังไงก็ต้องไปทางเพื่อไทยอยู่แล้วอะแต่แบบ ครั้งเดียวเองแล้วเราพูดเร็วไปไหมอะและยิ่งอันสุดท้ายเนี่ยยิ่งแบบ เจ็บจี๊ดกับประชาชนที่อยากจะให้สองพรรคนี้เขาอยู่ด้วยกันก็คือ หรืออาจจะต้องพิจารณาไปถึงการแยกออกจากกัน คือมันยังไม่ไปถึงจุดนั้นแต่พูดออกมาแบบนี้แล้วเหมือนว่าแบบ มันก็เหมือนที่คุณหมอเคยหลุดออกมาแหละเนาะประเด็นเรื่องคลุมถุงชนน่ะ ที่บอกว่าแบบ เหมือนถูกคลุมถุงชนอยู่อยากออกก็ออกไม่ได้อะไรเงี้ยมันบ่งบอกถึงความรู้สึกว่าแบบฉันไม่ได้อยากจะอยู่กับเธอเลย แต่เนี่ยแบบฉันจำเป็นต้องอยู่กับเธออะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็แบบ คล้ายๆกันนะว่าแบบ โหวตครั้งแรกเอง มันยังมีกระบวนการที่เราจะทำอะไรกันต่อได้มันยังไม่ถึงขั้นกับคำว่าสุดความสามารถอะ แต่นี่ก็คือ ใช้คำนี้ได้เลยเผยไตออกมาแล้วอะว่าแบบ อ่ะก็ต้องเป็นแคนดิเดตเพื่อไทยซึ่งอันนี้แอนโอเคนะยังไงมันก็ต้องไปอย่างนั้นอยู่แล้วมันไม่ใช่แบบวุถูลู่ถูกังดันทุลังเอาคุณพิธาไม่ขนาดนั้นยังไงคือก็ต้องไปสู่แคนดิเดตเพื่อไทยอยู่แล้ว แต่ เราก็ยังหวังไงว่าเอ้ย คุณพิธาไม่ได้คุณเศรษฐาอาจจะได้คุณอิงอาจจะได้ก็อาจจะไม่ต้องแยกจากกันก็ได้นี่นาแต่ทำไมมาเผยตรงนี้แล้วอะว่าหรืออาจจะต้องพิจารณาไปถึงเรื่องการแยกออกจากกัน เฮ้ยแหมก็ เสียใจแทนประชาชนที่ลุ้นเนาะให้สองพรรคนี้เขาแบบเออ เห็นว่าเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกันก็อยู่ด้วยกันหรือคำพูดของคุณหมอเคยพูดไว้ไงว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์